เนี่ยครับ ผมหมักไว้ในถังเนี่ย ถังสีเนี่ยครับ โอ้สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับสำหรับการ ทำน้ำหมักไล่แมลง ง่ายๆนะครับ จาก วัตถุดิบ ในบ้านของเราหรือว่าในสวนของเราเองนะครับ สิ่งแรกที่ผมทำนะครับ แล้วได้ผลดีก็คือ นี่ครับใบสะเดา ใบสะเดา จะมีความขมนะครับ อย่างที่สองคือ ใบสาบเสือครับ ใบสาบเสือ ตรงนี้ก็สังเกตง่ายๆนะครับ จะไม่มีพวกแมลงพวกอะไรที่ไปไต่ไปตอมเขาเลยนะครับ นะฮะ สำหรับใบสาบเสือ ทั้งนี้ไม่รู้ว่าจังหวัดอื่นเรียกยังไงนะครับ แต่ทางสิ่งที่สามก็คือ น้ำส้มสายชูนะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ อย่างที่สี่นะครับ เหล้าขาวนะครับ ยี่สิบห้า ดีกรีหรือ สี่สิบ ดีกรีก็ได้นะครับ อย่างที่ห้า น้ำตาลทรายแดง นะครับ หรือจะเป็น กากน้ำตาลก็ได้นะครับ ยาสูบ ถ้าเพื่อนๆมียาสูบนะครับ ยาสูบ ยาเส้นนะครับ ยาเส้น แล้วก็ บอระเพ็ดนะครับ บอระเพ็ดหรือว่าพริกนะครับ สามารถจะมา สับนะครับ สับ วัตถุดิบทั้งหมดนะครับ สับให้ละเอียดหน่อยนะครับ หรือบางท่านจะเอาไปตำก็ได้นะครับ สับให้ละเอียดแล้วก็ ใส่น้ำนะครับ น้ำ ห้าถึงหก ลิตรนะครับ ใส่ส่วนผสมทั้งหมด รวมกันเลยนะครับ ก็ใช้เวลาการหมัก ประมาณ สอง อาทิตย์นะครับ สอง อาทิตย์ ก็จะได้น้ำหมัก ไล่แมลง สูตรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น เป็นการไล่แมลงนะครับ ไม่ใช่ฆ่าแมลงนะครับ เพราะว่าวัตถุดิบของเราเป็น วัตถุดิบจากธรรมชาตินะครับ ไม่มีสารเคมีนะฮะ ก็ พวกแมลงก็อาจจะ กลับเข้ามาได้นะครับ ก็ เราเพียงไล่แมลง เพราะว่าแมลงอาจจะไม่ชอบไม่ชอบกลิ่นนะครับ เป็นกลิ่นฉุนต่างๆ แล้วก็มีความขมนะครับ พวกแมลงพวกนี้อาจจะ ไม่กล้าเข้ามา แต่ ผมที่ผมทำนี่ทีหนึ่งใช้อัตราส่วนก็คือเอา ผ้าขาวบางมากรองนะครับ กรองกรองเอาน้ำ กรองเอาน้ำ ตักห้าช้อนโต๊ะ ต่อน้ำยี่สิบลิตร นะครับ ฉีดพ่น ฉีดพ่นก็ช่วงเวลาสี่โมงเย็นขึ้นไปนะครับ ก็เป็นช่วงมาที่แมลงเขาจะเข้ามากินผัก กินพืชของเรานะครับ โอเคนะครับ ก็ผมทำที่สำเร็จมาแล้วเดี๋ยวพาไปดูที่สำเร็จแล้วนะครับ เนี่ยครับ ผมหมักไว้ในถังเนี่ย ถังสีเนี่ยครับ น้ำหมักก็จะเป็น สีแบบนี้ครับ เนี่ย มีใบ สะเดา ใบสาบเสือ มียาสูบ น้ำตาลทรายแดง น้ำส้ม เหล้าขาว นะครับ เออเพื่อนๆมีบอระเพ็ด มีพริกก็สับๆรวม หมักด้วยกันเลยนะครับ ประมาณ สองอาทิตย์นะครับ ก็กรอง เอาน้ำแล้วก็ตักผสมน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ต่อ น้ำหมักห้าช้อนโต๊ะนะครับ ง่ายๆนะครับ ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมใช้มาแล้วนะครับ ก็การฉีดพ่นก็หลังสี่โมงเย็น นะครับ ลองไปทำกันดูนะครับ ถ้าได้ผลยังไงก็คอมเมนต์มา คุยกันได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ